อารมณ์หรือยังพี่ไม่เลย ก็ส่งกำลังใจค่ะ เป็นไงบ้างพวกเรา โอเคกันทุกคนนะ
โอเคครับ
โอเค
พี่อิ่มนอนพักมั่งหรือเปล่า
อะไรนะคะ
พี่อิ่มนอนพักมั่งหรือเปล่า
นอนดิ
นอนกี่ชั่วโมง
หลายชั่วโมง ทานแล้วเมื่อกี้ประชุมไปด้วยกินข้าวไปด้วย
พี่ยังไม่ทานค่ะพี่ไม่นอนอย่าง
นอนด้วย
อะไรคือวิบวับ
คือเพิ่งคิดบนเวทีเลยแหละ
พี่หนูมีอะไรจะให้พี่
นึกไม่ออกช่วยคิดให้หน่อยดิ
ตลกมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
หนูมีอะไรจะให้พี่
ดีใจหรือเสียใจดีวะ
มีอะไรจะให้พี่
อะไร ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มือหนูสั่นมากเลยนะ
เหงื่อออกแล้วอ่ะ เดี๋ยวมือสั่นสู้ มือสั่นคือสู้
ขอบคุณค่ะเก็บไว้เลยให้สวยให้พี่ล้อขอบคุณค่ะ
มีอ c เซสซอรี่ทุกวันเลยนะคะคุณฝน
น่าจะครบ10 นิ้วแล้วแหละ ท่านประธานสวัสดีค่ะ ค่ะ เอาสาวเลยค่ะ
ไป ข้างในกันดีกว่า
เตรียมตัวดีๆนะเข้ามหาลัยแล้ว มีอะไรใหม่ๆก็มาเยอะเลยเตรียมตัวดีก็ไปได้ดี ค่ะ อะไรคะ อะไรนะ เพราะว่าอะไรคะ เรียนตัว ดีใจด้วยดีใจด้วย ได้เลยได้เลย อ่ะเอกอ่ะ
เอา
ไหนอ่ะไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
<laughs>
ไปไหนแล้วล่ะ อะไรเอ่ย
เขาชิปพี่เอกอ่ะพี่อิ่ม
ฮะ
เขาชิปพี่เอก
เราพี่เอกเหรอ
ใช่ ล่าสุดซื้อน้ำไปให้พี่เอกกิน
อ๋อมีซัมติงกันนี่ ค่ะค่ะ โอเคพี่เป็นกำลังใจให้นะคะนะคะ พี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากให้เอา
อวยพรวันเกิดให้หน่อย
เดือนหน้าอวยพรวันเกิดให้นะมีความสุขมากๆนะคะ
พี่ ถ่ายคลิป
ใจเย็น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  อัดคลิปไว้ให้แล้วหลักฐานอยู่ในนี้ กูอยากจะแซวพี่อิ่มเลยว่าแบบแมสแบบแก้มล้นแมสแล้วอ่ะ
วิ เซลระยะ เผาขนเลยนะถ่ายด้วยนะ
ค่ะขอบคุณนะ
พี่ค่ะขอถ่ายรูป
ค่ะ ถ่ายรูปอะไรเอ่ย ขนมค่ะ
เนี่ยพี่ฝนเดี๋ยวน้องเข้าไปพี่ฝนต่อเลย
พี่หนูเอาขนมมาฝาก ถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย
พี่เอ็มค่ะ
อ่าคนเยอะมากเลยอ่ะนะน้อง <laughs> น้องคนเยอะมากจริงๆ
อะไรอ่ะ
ดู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 
แม่ไปไหนวะ
นี่อยู่นี่
เฮ้ย เนี่ย พี่หนังเนี่ย
เที่ยงที่ไหนระบายเออพี่น้ำยังไม่ออกเดี๋ยวพี่ก็พี่น้ำออกมากลับละพอ
ตรงจากใจ สองคนเลยเป็นเพื่อนกัน
ถ้ามึงไม่ถ่ายตอนเนี้ยตอนเย็นคนเยอะนะกูบอกเลย
รหัส
โอ๊ย ไม่ได้แล้ว
แม่แม่ แม่ ไอ้แม่เดี๋ยวไปถ่าย
หนึ่งสองสามถ่ายแล้วหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวค่อยไปบีบพี่เอ
พี่แบร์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  ไอ้แบร์ไอ้แบร์
เดี๋ยวค่อยไปบีบ
ถ่ายให้หน่อย
ใครรหัสโทรศัพท์
ถ่ายให้น้องเฉย
พี่อิ่มคะ มาเลยมา ขอบคุณนะคะขนมเนาะ เก็บเซฟด้วย เทสโทรศัพท์อีกแล้วส่งกับ
ซ้าย
ให้พิมพ์แล้ว
ซ้ายก็อยากถ่ายละข้าง
อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่รถ
อ๋อเหรอพี่
เออไปถ่ายที่รถเข้าใจปะ
ข้างหน้าก็ดีข้างหลังก็ดี ถ่ายวิดีโอให้หน่อยดิ
บนเหลือเยอะไปหน่อยเอากดลงหน่อยดิเออ
ยังไม่ได้ให้แครอท
ขอบคุณนะคะพี่ค่ะขอบคุณด้วย
ตัดผมเหรอ
เฮ้ย วันนี้รับบทเป็นคุณแม่หรือเปล่าคะ หนึ่งสองสาม
เราอยู่เฉยๆของเราให้เราเป็นแม่
ขอบคุณนะคะ
พี่